ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ดูแลตัวเองให้ดี ทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ อย่าทานเผ็ดมากเกินไป หรือรสจัด พยายามรักษาตัวเองอย่าเจ็บป่วยครับ เราอยู่โลกนี้ได้ไม่นานครับ ดูแลตัวเองให้ดีครับ วันนี้ผมก็ไปเคลียร์งานรับจ้างตัดหญ้าด้วย ก็เสร็จแล้วก็แอบขโมยเนื้อหมูมาครับ เนื้อหมูงาน จริงๆว่าจะขโมยวัวแต่เขาไม่ฆ่างัวเขาฆ่าหมู ก็เลยแอบจิกเนื้อหมูมาหนึ่งชิ้นนะครับ มาย่างกินอาหารวันนี้ครับ ก็เมื่อวานก็มีคนขับรถหรูครับ BMW ขโมยทุเรียนภูเขาไฟนะ วันนี้เขาจับได้ โอ้ รถหรูเนี่ย รถ BM นะครับ BMW เป็นผู้สาวนะ ผู้หญิง แต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะ ในรายละเอียด แต่เนี่ยในกันทรลักษ์นี่ครับ โอเคครับ เจอกันครับผม ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ทุ่งนา
บ่ น้ำยาหยังนี่
น้ำเปล่า บ่
ให้หน้า
ข้างหลังพุ้น
อีกครับ อีกครับเตี้ย
เออ มันอาจจะเบิก
ไอ้นี่บ่ยา ตัวนี้บ่ยาผสม โอ้ย มันสิตายดีแท้ยา
ปลูกดอกไป
โอ้ย ก็ซิมเบิ่งว่ามันฉีดยาได้บ่นั่น ซิมเบิ่งก่อนยาน่ะ คันคนตายยาก็ตาย
ตายแต่หญ้าคนบ่ตาย
เออ ซิมเบิ่ง หลังจากที่ฉีดยาแล้วก็มาเฮ็ดอาหารกินนะครับ นี่เป็นข้อหมูนะครับ จะมาย่าง เฮ็ดลาบน้ำปลาแดกนัวนะครับ นี่เป็นมะแขว่นครับ ให้หม้อเลยเป็นมะแขว่น เดี๋ยวจะตำใส่กันเลย ไฟก็ลุกๆ วาบๆ แล้วนี่ครับ ลุกแบบลวกๆ เรียกว่าพรีเมียมบ่ ไฟกำลังลุกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นการย่างที่ถูกต้องครับ ต้องไฟลุก สีเนื้อต้องให้ได้แบบนี้ครับ เพราะว่ามันเกิดจากควันไฟกับน้ำมันของหมูเอง บ่มีปัญหาครับ บ่มีสารพิษเนี่ยนะ นี่ครับ ของจริง คนย่างเป็นต้องเป็นแบบนี้นะครับ ประเภทย่างบ่มีควัน บ่มีเปลวนี่ถือว่าย่างบ่เป็น เวลาทำการหั่นหมูก่อนครับ แป๊บนึง เนี่ยครับ มันจะอร่อยตรงนี้ ชิ้นใหญ่ๆ เนื้อต้องพรีเมียมแบบนี้นะครับ เวลาหั่นแป๊บนึงครับ หั่นเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยนะครับ แรกพริกป่นชาวเขาครับ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ข้าวคั่วจากอิตาลี จะมีความหอมเป็นพิเศษ ตามด้วยบักนาวกัน โอ้ย ลืม แซ่บต้องใส่เม็ดไปนำ ขาดเธอไม่ได้ ขั้นตอนสุดท้ายเลย น้ำปลาแดกตราลิงถือลูกท้อ แซ่บนัวครัวผีบ้า ใครบ่กินก็แล้ว นี่คือของจริงนะครับ คลุกตัวนี้เข้ากันก่อน ยังผมบ่ใส่ชูรส ครัวเนี่ยบ่มีชูรสนะครับ ย้อนบ่มีเงินซื้อครับ ชูรสแพง ตามด้วยเครื่องปรุงครับ นี่มันจะมีถั่วฝักยาว หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ซอย น้อยหยาบ เพิ่มความหอม มะแขว่นนี่ ใส่ไปเลย ใส่บ่แซ่บไปหาหมอ เนี่ยสูตรเวียงจันทน์ครับ ของดี นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่ แล้ว กินโลด